สวัสดีครับทุกๆท่านผมพรหมพงษ์ครับ ครับผมวันนี้ก็เช่นเคยนะครับ พาไปดูพระปิดตากันอีกนะฮะ พระปิดตาพิมพ์เล็กหลวงปู่ทับวัดทอง พระปิดตาพิมพ์นี้ไปตรงกับพิมพ์เอ่อ พระปิดตาเศียรบาทนะฮะ แต่ว่าเป็นองค์เล็กนะครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่า พระปิดตาพิมพ์เนี้ยวงการอาจจะไม่ยอมรับนะ แต่ว่าไปไปเปิดดูในเว็บไซต์หลักก็ปรากฏว่ามีครับเขาเล่นพิมพ์เล็กๆกันขนาดนี้เนาะพิมพ์เล็กกันพิมพ์เล็กขนาดนี้เขาก็มีเล่นกันเนาะ มีเล่นหากันครับพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองเนื้อสัมฤทธิ์นะครับ ครับผมตามประวัติคร่าวๆหลวงพ่อทับวัดทองเนี่ยครับท่านเกิดเมื่อสมัยรัชกาลที่สามนะครับประมาณปี สองพัน สามร้อยเก้าสิบ นะครับผมแล้วก็มา เป็นเจ้าอาวาสวัดทองนะหรือวัดสุวรรณารามปัจจุบันเนี้ยครับปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็มามรณภาพปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับก็ปรากฏว่าท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ ประมาณห้าปีนะครับ ประมาณห้าปีนี่การสร้างพระใน ในช่วงเนี้ยก็ อาจจะสร้างไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ แต่ในในใน เอ่อในประวัติบางบางที่เขาบอกว่าสร้างมาตั้งแต่สมัย สองพันห้าร้อย เอ่อ สองพันสี่ร้อยสามสิบ กว่าๆนะครับ ซึ่งในส่วนตัวผมว่ามันเป็นไปได้ยากเนาะเพราะว่าตอนช่วงประประมาณ เอ่อ สองพันสี่ร้อยสามสิบ กว่าๆเนี่ยท่านก็เป็นเจ้าพระพระเจ้าเอ่อพระลูกวัดนะครับ พระลูกวัดนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นจะจะสร้างพระเครื่องออกมามีโอกาสน้อยเนาะ ฉะนั้นในส่วนตัวของผมคิดว่าหลวงปู่ทับวัดทองมาสร้างพระช่วงปี สองพันห้า เอ่อ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ มากกว่านะครับเพราะว่า สิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้ก็คือจำนวนพระที่สร้างออกมาคือมีน้อยมากนะครับน้อยมาก ไม่ไม่เยอะเหมือน เหมือนสำนักอื่นนะครับ ห้าปีนี่สร้างสร้างไม่เยอะเลยครับสร้างสร้างน้อยมาก ก็ถ้าเอามากสุดก็ปีละ ปีละพันองค์สองพันองค์นี้ก็ถือว่าเยอะนะฮะ แต่แต่โดยโดยโดยทั่วไปแล้วท่านจะไม่ว่าพระเกจิองค์ไหนก็จะท่านจะไม่ไม่ สร้างถึงวาระสุดท้ายนะครับยกเว้นหลัง สองพันห้าร้อย นะครับถึงจะสร้าง ถึงวาระสุดท้ายของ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 ตัวเองนะฮะ ครับผมวิธีการดูพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองหรือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะก็ก็ เคยบอกไว้หลายคลิปเนาะก็คืออันดับแรกต้องท่านต้องศึกษาหุ่นเทียนนะศึกษาหุ่นเทียน หุ่นเทียนก่อนนะอันดับแรกต้องจดจำหุ่นเทียนไว้ให้ดีๆนะครับ อันดับที่สองอ่าต้อง ต้องมาดูเส้นเทียนที่เขาคลึงแล้วก็มาแปะไว้ที่องค์พระตรงนี้ฮะ เส้นเทียนต้องมีลักษณะกลมกลึงนะครับกลมกลึงนะ อันดับอันดับสาม พระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองจะไม่มีตะเข็บนะฮะจะไม่มีตะเข็บ ถึงมีก็มีอยู่ที่หุ่นเทียนนะครับมีอยู่ที่หุ่นเทียนเนาะฉะนั้นเอ่อ ต้องดูว่าหุ่นเทียนนั้นน่ะ เป็นหุ่นเทียนยุคเก่ายุคก่อนหรือยุคหลังนะครับถ้าหุ่นเทียนยุคยุคก่อนก็จะไม่มีไม่มีแขนนะไม่มีแขนก็จะปั้นปั้นแขนไปแปะอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นหุ่นเทียนยุคหลังๆมาก็รู้สึกว่าเขาจะมีมีแขนอยู่ในหุ่นเทียนด้วยนะฮะมีแขนอยู่ในหุ่นเทียนด้วยเนาะ อาจจะมีคีบอยู่ตรงแขนนิดนึง ตรงหุ่นเทียนนะฮะ ก็น่าจะประมาณนั้น อันดับสามต้องดูใต้เอ่ออันดับอันดับต่อมานะอันนี้ซื้อเสริมให้นะครับก็ ปกติผมจะบอกแค่ สองสาม จุดแค่นั้นก็พอนะครับสามจุดนี้ถ้าจำจำได้ก็ถือว่าแบบ ก็มีโอกาสที่จะแท้สูงแล้วนะ อันดับอันดับสี่ก็คือคือเสริมให้ก็คือต้องดูใต้ใต้ใต้ฐานแบบเนี้ยใต้ฐานเนี้ยต้อง ต้องมีลักษณะเป็นมิตินะมิติเป็นแขนเป็นขาเป็นมือชัดเจนนะฮะ ไอ้ส่วนที่ไม่ชัดเจนก็คือส่วนที่ ติดพิมพ์ไม่ชัดแค่นั้นเองนะฮะ เนี่ย ครับผม อยู่ในมือของผมเป็น พระปิดตาหลวงปู่ทับวัดทองเนื้อสัมฤทธิ์ครับพิมพ์เล็กนะครับตอนแรกว่าพิมพ์เล็กนี่เขาเขาไม่นิยมเล่นกันนะครับผมคิดว่าอย่างนี้นะครับก็เลยไม่ค่อยไม่ไม่ ไม่ไม่ได้เอาเอา มาทำคลิปให้ทุกท่านดูตั้งแต่ทีแรกแต่ก็พอดีวันนี้เขาไปเปิดในเว็บไซต์ไปเจอในเว็บไซต์หลักครับก็ เขามีเล่นกันเหมือนกันครับมีเขามีเล่นกันเหมือนกันนะครับใส่ใส่ตลับทองฝังเพชรอย่างดีเลย <laughs> ก็ก็ถือว่าเขาก็เล่นกันเป็นมาตรฐานสากลนะครับเพียงแต่ว่าองค์เขาจะเล็กนิดนึงเนาะ ไม่นิดเลยครับเยอะเลยถ้าก็เกิดก็เปรียบเทียบกับ องค์ก่อนหน้านี้ที่เอามาลงนะครับ ขนาดนี้เลยนะ <laughs> ผมก็เลยเอะใจว่าพิมพ์เล็กขนาดนี้เขาจะเล่นกันหรือเปล่าเล่นนะครับเล่นเล่นนะครับ ก็หุ่นเทียนก็จะเป็นลักษณะ เดียวกันเลยครับหุ่นเทียน แต่ว่าจะมีมีขนาดใหญ่ขนาดเล็กแค่นั้นเองคุณหุ่นเทียนแล้วก็มีลักษณะแบบเดียวกันนะมีมีขนาดใหญ่มีขนาดเล็กต่างกันแค่นั้นเองนะครับย้ำอีกรอบนะครับสำหรับการวิธีการดู พระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองหรือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับก็คือดูศึกษาหุ่นเทียนก่อนนะครับสิ่งที่ควรสมควรศึกษาศึกษาหุ่นเทียนก่อนนะครับ อันดับสองก็ มาศึกษาตรง เส้นยันนะครับเส้นยันนี้เขาจะคึงคึงเส้นเทียนมาแปะแปะเป็นยันยันเป็นยันนะแปะ ไม่ว่ายุคยุคก่อนยุคหลังนะครับยุคก่อนหรือยุคหลังก็จะแปะ เอาคึงเส้นเทียนมาแปะเหมือนกันนะฮะ ครับผมอันดับสาม เอ่อ พระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองหรือหลวงปู่อิ่มวัดหนังเขาจะมีไม่มีตะเข็บข้างนะฮะ ถามว่ามีไหมมันก็มีครับมีมีมีตะเข็บข้างอยู่ที่หุ่นเทียนเนาะมีตะเข็บข้างอยู่ที่หุ่นเทียนนะนะต้องต้องส่องดีๆว่าไอ้ตรงไหนหุ่นเทียนไอ้ตรงไหนไม่ใช่หุ่นเทียนหุ่นหุ่นเทียนยุคแรกของท่านก็จะไม่มีแขนไม่มีขานะ หุ่นเทียนยุคแรกๆของท่านพอหุ่นหุ่นเทียนยุคยุคต่อๆมาข้างหลังเนี่ย ก็จะมีแขนเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเองแต่ยันนี่ก็ยังใช้ลักษณะการคึงเส้นเทียนมาแปะเหมือนเดิมนะครับ ครับผม อันดับสองก็คือดูศึกษาเส้นยันนะเส้นเส้นยันอันดับสามคือ ศึกษา ไม่ไม่มีคีบนะครับเนื่องจากว่า ไม่ใช่ เบ้าประกบนะครับก็คือ บางองค์เขาจะปั้นแขนปั้นขามาปิดทีหลังต่างหากแต่ว่าน่าจะเป็นยุคท้ายๆของท่านนะที่ว่าหุ่นหุ่นหุ่นเทียนที่มีมีแขนอยู่ในอยู่ในแม่พิมพ์นะฮะน่าจะเป็นยุคท้ายๆของท่านเนาะ ครับผมที่เสริมให้ก็คือใต้ฐานก็ต้องมีความ เป็นมิติอย่างนี้ครับ มิติคมชัดลึกนะครับ มีมือมาปิดทวารแล้วมีเห็นเส้นขาชัดเจนนะครับ อันนี้ลักษณะทั่วๆไปในการดูหรือพิจารณาพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองครับไม่งั้นก็หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังก็ใช้ตำราเดียวกันก็ได้ครับแต่ว่าวิธี วิธีเอ่อวิธี แต่หุ่นเทียนต่างกันแค่นั้นเองครับหุ่นเทียนต่างกันแค่นั้นเอง ครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้เอา พระปิดตาเนื้อ สำริดหลวงพ่อทับวัดทองมาให้ทุกท่านดูกันครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับเช่นเคยครับก็ พูดพูดให้ทุกท่านฟังบ่อยๆเนาะก็คือการทำคลิปของผมเนี่ยก็คือไม่มีการตัดต่อ ไม่มีพอไม่มีการตัดต่อปุ๊บ ในเนื้อหาในคลิปวิดีโอนะครับก็จะมีการพูดผิดบ้างไม่ ไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอ เอ่อโทษทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ